เพื่อนๆครับวันนี้พี่ปลื้มกับน้องโปรดกำลังจะไปไหนกันครับเนี่ย
ไปทำฟัน
ไปทำฟันน้องโปรดฟันผุหรือเปล่าเดี๋ยวไปให้คุณหมอดูนะว่าฟันพี่ปลื้มหรือฟัน
เพื่อน น้ำบอกฟันขาว
น้องโปรดฟันขาวเดี๋ยวไปดูนะว่าฟันใครจะผุบ้างไปกันเลยขึ้นรถกัน
ฟันน้ำบอกไม่ผูก
เพื่อนๆครับตอนนี้พี่ปลื้มกับน้องโปรดมาถึงคลินิกทำฟันแล้ว กลัวไหมครับพี่ปลื้ม <laughs> เดี๋ยวมาดูนะ
หนูกลัว
ว่าการทำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำฟันจะน่ากลัวเหมือนที่เด็กๆคิดหรือเปล่าแล้วมาดูนะว่าจะมีแมลงอยู่ข้างในฟันพี่ปลื้มแล้วแมลงอาจจะอยู่ข้างในฟันน้องโปรดหรือเปล่า
ไม่ใช่ทำไมมันเข้าจมูกน้ำโปรด
เหรอ
แล้วก็ตาด้วย ตื่นเต้น
น้องโปรดตื่นเต้นเอาไปดูกันว่าแมลงจะอยู่ในปากเด็กๆไหม เพื่อนๆเราเข้าไปข้างในร้านทำฟันกันเลยไปเลยแล้วเปิดประตูเข้าไปสิเราจะเจออะไรบ้าง อ่ะเปิดไปสิ อ่ะพี่ปลื้มเข้าไปเลย
เข้าไป แม่เปิดให้หนูหน่อย
อ่ะปิดหูยทุกคน เจออะไรอ่ะ โอ้โห นี่ข้างในร้านมีปิกาจูด้วยนะทุกคนนี่มีมดแดงด้วย โอ้โหเด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยมาดูสิจะตื่นเต้นหรือจะกลัวนะ กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม <laughs> ที่คลินิกก็จะมีหนังสือให้เด็กๆอ่านด้วยนะ อุ้ยหนังสือโปเกมอนแล้วก็จะมี หนังสือการ์ตูนแล้วก็มีตุ๊กตาโปเกมอนเยอะเลยตอนนี้เรารอคิวอยู่นะทุกคนใช่ไหม
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเลย
เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมเสียงเพื่อนที่อยู่ในห้องทำฟันเป็นอะไรพี่ปลื้ม
ร้องไห้ ร้องไห้
ร้องไห้เหรอแล้วพี่ปลื้มจะร้องไห้แบบนี้ไหมอ่ะ
ไม่
เฮ้ยพี่ปลื้มเก่งน้องโปรดดูสิเสียงเฮ้ยโปเกมอนเยอะเลยไหนดูสิดูสิให้เพื่อนดูด้วย
โทโบ
โอ้เปิดออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
โทโบ โทโบโทโบคนนั้นเรียก
ระหว่างรอทำฟันเด็กๆก็จะอ่านหนังสือ แต่ตอนนี้ข้างในได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้นะเราจะร้องไหมลูก
พี่ปื้มมาสองครั้งที่สองเลย
เพื่อนๆมาดูนะว่าพี่ปลื้มอ่ะจะมีแมลงอยู่ข้างในไหมไปดูกัน ขึ้นเลยสวัสดีครับคุณหมอก่อนสวัสดีครับคุณหมอก็จะมีของเล่นมาโชว์เด็กๆแบบนี้นะเห็นไหมมาดูสิ ว้าว รถของคุณหมอดูดิล้อยกล้อได้ด้วยทุกคน เห็นไหมพี่ปื้มเห็นไหมนี่คุณหมอก็จะเปิดแบบนี้ให้เด็กๆดูนะเห็นไหม นี่ถ้าเด็กๆมาทำฟันเห็นไหมไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะห้องคุณหมอน่ะ เด็กๆจะกลัวใช่ไหมว่าห้องคุณหมอจะน่ากลัวไหมไม่เลยน่ารักมาก นี่น้องโปรดเห็นไหม
พี่ปื้มอ้าปากกว้างว้าวนายแน่มาก วันนี้แค่มาขัดฟันให้สะอาด คุณแม่ขา
ค่ะ
ตอนนี้ น้องปื้มจะมีฟันขึ้นตรงนี้ซี่หนึ่ง
อ๋อน้องปื้มกำลังจะมีฟันขึ้น
ขึ้นฟันแท้นะครับไม่
อ๋อฟัน
มีฟันน้ำนมหลุดนะตรงนี้นะ
ค่ะ
น้องปื้มมีแผลร้อนในอยู่ที่ข้างล่างเห็นไหม
อื
เห็นแดงๆนะไหม
ม ค่ะ
นั่นคือแผลร้อนในนะคะกว้างๆลูกให้คุณโชว์ให้คุณแม่ดูซิ ปื้มฟันดีมากเลยครับท่านผู้ชมทาง TikTok อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดให้หมอด้วยนี่ก็กำลังขึ้นเห็นไหม เห็นไหมคะเนาะ
อ๋อขึ้นสองข้างเลย
แต่ปื้มก็แปรงฟันได้ดีปากกว้างๆลูก ข้างหน้ามีผุนิดนึงกำลังจะเปลี่ยนฟันหมอไม่ต้องยุ่งกับเขาเนาะ คุณแม่เห็นไหม
ค่ะ
หมอไม่ยุ่งหรอกเพราะว่า7 ขวบกว่าๆเขาจะเปลี่ยนละตรงนี้
ผุสองซี่อีกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพี่ปื้มไม่แปรงฟันตอนก่อนนอนหรือเปล่าปื้มตื่นเต้นไหม ฟันผุกี่ซี่ครับ สองซี่แล้วก็จะขึ้นฟันแท้อีกสองนะ นี่ทุกคนระหว่างน้องโปรดรอพี่ปื้ม น้องโปรดก็มาแปรงฟันนะ ตอบน้องโปรดต่อไปเป็นคิวน้องโปรดแล้วนะครับ นี่พี่ปื้มเสร็จแล้วนะต่อไปเป็นน้องโปรดแล้วนะ ปื้มเก่งมากเลย
เอารางวัลลูกปื้ม
อุ้ยพี่ปื้มได้เลือกรางวัลด้วยนะ มีรถเหรอ โหรางวัลเยอะเลยกล่องใหญ่เลยนะทุกคน อ๋อพี่ปื้มไหนดูซิพี่ปื้มเลือกอะไรชูขึ้นโชว์หน่อยอ๋อพี่ปื้มเลือกบลาบูบู พี่ปื้มไปรอข้างนอกกัน นี่ตอนนี้คิวน้องโปรดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูน้องโปรดจะทำอะไรบ้างว่ามีแมลงไหมวะ น้องโปรดมีแมลงไหม อย่าลืมอ้ากว้างๆนะครับ อ้ากว้าง
บอดอ่ะอุ้ยโหสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ฟันเขาขาวโพลนเลยครับเขาไม่มีรูหนอนเลยครับ โอ้ย ไม่มีหนอนสักตัวหนึ่งอาศัยอยู่เลยไม่มีรูเลยครับอ่ะกว้างๆลูก ว้าวให้ท่านผู้ชมดูหน่อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โปรดด้วย โอ้โหอย่างนี้ หล่อๆอย่างนี้มีแฟนยังโปรดมีแฟนยังลูกมีแล้วโอ้ย ไอ้ยะ
แฟนชื่ออะไรครับ
มีแฟนชื่ออะไรลูก มีมี่ มาม่า หรือว่า
เอาของคุณหมอไปเก็บ
หมูเด้งอ้าปากกว้างๆไว้ชื่อหมูเด้งป่ะ โอ้โหเก่งมากเลยครับท่านผู้ชมเอาหมอนับฟันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้อาโตโตลูก โอ้สี่ข้างบนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีรูหนอนนะครับผู้ชมขอปรบมือให้กับน้องโปรด
น้องโปรดไม่มี น้องโปรดไม่มีหนอนเลย่เย้
หน่อยหนึ่งเยี ยม อ่ะชู2 นิ้วเลย เยี่ยมยอดเดี๋ยววันนี้เราจะขัดฟันนะครับจักรจีฟันจักรดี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 แล้วก็จะเยลลี่ปีโป้ทาโอเค
เยี่ยม
ดูขนตาเขายาวๆเนี่ยนะ
ทำไมเขาหล่อขนาดนี้
เขาหล่อเนี่ยถ้าเขาลืมตาแต่เขาหลับตาเขาจะไม่หล่อ
ว้าว
เอาจริงๆเนี่ยดูดิ
เก่งมาก
เก่งมากเลยครับท่านผู้ชมดูกล้องหมอนะกล้องหมอซ่อนอยู่ข้างบนเห็นไหมเห็นไหม
นั่นเห็นไหมเห็นยัง
เห็นนะอ้าปากกว้างๆให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้น้องโปรดหน่อยนะครับ หนึ
หนึ่งทำไงหนึ่งทำไงหนึ่งหนึ่ง
่ง
นับหน่อย
หนึ่ง
สอง
สอง
สองแล้วเท่าไหร่วะ
สองเท่าไหร่อ่ะ
สาม
สามอ๋อคุณแม่ขอบคุณนะคะหมอลืม สามหมอเรียนมานานแล้วมาลืม หมอได้ป.4 จบป.3 ตกป.3 ไม่รู้ทำยังไง
อืม
ก็ให้มานะเนี่ย
ดูดน้ำลาย
สามแล้วเท่าไหร่ลูก
ยัง
อ่ะดูน้ำลายนะ โอเค
สามแล้วเท่าไหร่สามแล้วก็
สามแล้วอะไร
สามแล้วเท่าไหร่
สามแล้วก็อะไรครับ
หนึ่งไหมหนึ่งไหมสามแล้วเท่าไหร่หนึ่งเหรอ หนึ่งเหรอ
วันนี้คุณจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
สามแล้วเท่าไหร่ สามแล้วเท่าไหร่ลูกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วสามแล้วเท่าไหร่
สี่
เสีย
เอาสี่สี่
เอา
อากว้างครับน้องโปรดอากว้างครับ
สี่เปิ้ลเอาแก้วน้ำออกพอละ
โอเค
สี่แล้วก็ ห้า
ห้า
ห้าทำไงห้าทำไง
ห้าเอาสไลเดอร์ลงเลยสไลเดอร์ลงเลย
เอาระวังระวัง
<laughs> มารับรางวัลเร็ว
ไปเลือกรางวัลเลือกรางวัลเอาเลย
ไปเลือกรางวัลสิ ไหนน้องโปรดน้องโปรดเอานี้ไหนดูสิ น้องโปรดชอบมอเตอร์ไซค์โอเค
เอานี่จะไปปากเลย
ใช่ไหนหนูทำฟันเสร็จแล้วหนูได้อะไรครับได้วิตามินซีแล้วก็ได้แปรงสีฟันด้วยนะไหนของพี่ปื้มดูสิ
เป็นสีฟ้าผู้หญิง
มีแปรงสีฟันผู้หญิงนะทุกคนผู้ชายหมดเนาะผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็แปรงได้โอเคไหมนี่นะทุกคนหลังจากที่พี่ปื้มกับน้องโปรดทำฟันเสร็จแล้วใช่ไหม ทำฟันเป็นยังไงบ้างน่ากลัวอย่างที่เราคิดไหม ไม่น่ากลัวใช่ไหมน้องโปรดกลัวไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิดเลยเห็นไหมทุกคนเพื่อนๆอย่าลืมมาทำฟันกันนะถ้าเรามาทำฟันฟันเราก็จะไม่มีรูแมลงก็จะเข้าไปไม่ได้แล้วเราก็จะไม่ปวดฟันด้วยนะแล้วอย่าลืมอะไรนะทุกวันนะ
แปรงฟัน
อย่าลืมแปรงฟันทุกวันด้วยนะทุกคนแปรงฟัน
กดไลค์ให้บอดด้วยนะ
โอเคแปรงฟันวันละกี่ครั้งครับ
สอง
วันละ2 ครั้งคือเช้ากับก่อนนอนนะทุกคน
ครับ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายสวัสดีครับ